เปิดบริการแล้วศูนย์อาหารจานด่วนกาดอัศวิน แหล่งรวมความอร่อย ราคาประหยัดที่เทศบาลนครลำปาง ตั้งใจเปิดให้บริการ เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าและประชาชนชาวลำปาง ได้มีพื้นที่ในการซื้อขาย และรับประทานอาหารที่สะอาด สะดวกและรวดเร็ว
ก็อาหารอร่อยค่ะ ปกติก็จะมากินที่นี่ตลอดแล้วแต่คือมาที่เนี่ยค่ะ รอบนี้ก็คือรู้สึกว่าร้านค้าสะอาดดูถูกสุขลักษณะมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนถ้ามาก็จะแบบรู้สึกว่าอยากมาบ้างไม่อยากมาบ้าง แต่รอบนี้ก็คือทำออกมาได้ดูดีโอเค แล้วก็ร้านอาหารก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะอาหารอร่อยค่ะแล้วก็อากาศก็ระบายดีอะค่ะแล้วไม่ร้อนด้วยอะค่ะแล้วก็พื้นที่สะอาด
โอ้วันนี้ก็คือคักดีครับผม ลูกค้าก็เข้ามาใช้บริการนะครับรู้สึกดีขึ้นครับผมเพราะว่าแต่ก่อนผมก็ขายอยู่ที่นี่อยู่แล้วเนาะครับ ผมก็มีลูกค้าประจำถามหาว่าเมื่อใดจะพลิกมาเปิดเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้ามาอุดหนุนเรื่อยๆครับผม
ดีใจที่ทางเทศบาล ได้จัด ศูนย์อาหารให้สำหรับประชาชนได้บริการช่วงกลางวัน
ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่จะทำให้เรามีอาชีพเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคนเยอะครื้นเครงดีค่ะ วันนี้เป็นขนมถ้วยใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะ ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าเทศบาลนครลำปางช่วยโปรโมทให้สินค้าทุกๆร้าน ให้มีคน เข้ามากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าศูนย์อาหารเราจะได้คึกคื้น แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็จะได้สนุกสนานไปด้วยค่ะ
เชิญชวนหมู่ พี่น้องลำปางเฮานะเจ้าเนาะมา พอศูนย์อัศวินเปิดใหม่เจ้ามีอาหารครบทุกอย่างนะเจ้าเน้อ
ถ้ากลางวันไม่รู้จะทานอะไรสามารถมาที่นี่ได้นะคะ มีสินค้าหลากหลายเลยค่ะ ช่วยมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
อันนี้เป็นหนึ่งนโยบายของการ ดูแลคุณภาพชีวิตนะครับ ก็พื้นที่บริเวณนี้เราก็ปรับปรุงใช้งบประมาณไปประมาณ1,700,000 บาทนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนของการจำหน่ายอาหารนะครับ ถ้าท่านได้เข้ามาแวะเยี่ยมนะฮะตรงนี้จะเป็นอาคารที่โปร่งโล่งนะครับ มีความสะดวกสะอาดสว่างนะครับ แล้วก็ถูกสุขลักษณะอนามัย ซึ่งผมเชื่อว่าอันเนี้ยจะทำให้ เรื่องของความสะอาดเรื่องของความปลอดภัยในการบริโภคอาหารเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตที่ดี แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตคนดีขึ้น แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ในอนาคตเราเหลือตรงนี้นะครับเราเหลือพื้นที่ส่วนหน้านะครับ เราก็คิดว่าเราจะต้องทำเพิ่มเติมนะครับไอ้ตรงนั้นมันจะยิ่งดีเพราะว่าเป็นส่วนของหน้ากาดซึ่งก็จะมีการมูฟส่วนหนึ่งจากแม่ค้าด้านนี้ออกไปอยู่โซนนั้น แล้วก็จะปรับปรุงโซนนี้นะครับ ก็จะลองดูว่าหลังจากใช้ไปสักระยะหนึ่งมีอะไรที่จะต้องทำเพิ่มเติม หรือว่าในส่วนของพัดลมระบบการระบายอากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงการที่ทำต่อเนื่องต่อไปครับ
เราจะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนเนี้ยที่พื้นที่ตรงเนี้ยมันจะรก เราคิดว่าเราน่าจะปรับปรุงแล้วเสร็จแล้วก็มาขายอาหารให้มันสะอาดสะอ้านจะดีกว่า ดังนั้นก็เลยมีการของงบประมาณท่านนายกไว้ว่าเราจะปรับปรุงนะตรงนี้นะ ตอนนี้ก็มาทำได้สำเร็จแล้ว แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี วันนี้ก็เป็นวันแรกที่พ่อค้าแม่ค้าได้นำอาหารมาขายค่ะ
ที่นี่มีอาหารให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นข้าวราดแกง ก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่ง และของหวานในราคาจับต้องได้ มื้อเที่ยงใครไม่รู้จะทานอะไร มาที่นี่ที่เดียวได้ทานทุกเมนูเลยครับ แวะมาอิ่มอร่อยกันที่ศูนย์อาหารกาดอัศวิน เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เช้าถึงเย็น มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันนะครับ